สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ใน อี พี นี้ผมจะทำการ coding เจ้าเลขยกกำลังนะครับ ซึ่งผมอธิบายไว้ก่อนหน้านั้นแหละนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในการ coding เลขยกกำลังนะครับ ตัวแรกก็คือเป็น a กำลังศูนย์ใช่ไหมครับ ซึ่ง a ในตัวอย่างผมก็คือผมให้ a เท่ากับสามใช่ไหมครับ ก็คือสามยกกำลังศูนย์ ซึ่งสามยกกำลังศูนย์นะครับ ตามทฤษฎีที่เราเรียนมา มันจะเท่ากับหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆก็คือสมบัติของเลขยกกำลังเอง อะไรก็ช่างที่มันโดนยกกำลังศูนย์ มันต้องเท่ากับหนึ่งเสมอนะครับ ในกรณีที่ a นะครับ คือค่าตัวฐานมันเนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ มันจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ หรือเป็นเลขจำนวนเต็มบวกก็ได้ จำนวนเต็มลบก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันโดนยกกำลังศูนย์เมื่อไหร่ มันจะเท่ากับหนึ่งนะครับ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ในข้อสองนะครับ เป็นการคูณกันในวงเล็บ ซึ่งในวงเล็บก็จะมีสองใช่ไหมครับ คูณกับสาม ซึ่งสามโดนยกกำลังอยู่นะครับ ยกกำลังสามนะครับ เวลาเราทำเราก็จะทำตัวเลขยกกำลังก่อน ซึ่งเราก็จะเอาสามมาคูณกันนะครับ สามยกกำลังสามก็คือเอาสามคูณกันสามครั้ง ได้ค่าเท่าไหร่เราก็มาคูณสอง พอสุดท้ายแล้วมันก็ถูกยกกำลังศูนย์ใช่ไหมครับ ค่าที่ได้ก็คือมันจะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้คือทฤษฎีนะครับ ที่เราพูดถึงนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ผมจะทำการ coding นะครับ ให้เราดูนะครับ โอเคนะครับ ตัวแรกนะครับ ผมก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ผม define ฟังก์ชันตั้งชื่อฟังก์ชันว่า power และใน power นะครับ ผมจะรับค่าพารามิเตอร์อยู่สองตัวคือ x กับ n นะครับ x ก็คือตัวฐานนะครับ n ก็คือตัวยกกำลังนะครับ แล้วผมก็จะ return นะครับ return ค่านะครับผมเลือกใช้ฟังก์ชันตัวหนึ่งชื่อว่า power นะครับ power ก็คือเป็นฟังก์ชันใช้ในการยกกำลังนั่นเองนะครับ คือเราไม่ต้องเขียน เราไม่ต้องเขียน เราไม่ต้องเขียนฟังก์ชันใช้เองนะครับ เราสามารถที่จะเอาเจ้าตัว power นะครับ มาใช้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็บอกว่าผมก็จะยกกำลังโดยรับค่าพารามิเตอร์ไปสองตัวใช่ไหมครับ ตัวแรกก็คือ x ใช่ไหมครับ กับ n นะครับ โอเคนะครับเวลาเลือกใช้นะครับ ผมก็สร้างตัวแปรขึ้นมาเพื่อเก็บค่าฟังก์ชันนะครับ แล้วผมก็เลือกใช้ฟังก์ชัน power นะครับ ใน power เองนะครับ มีพารามิเตอร์อยู่สองตัว ตัวแรกสามใช่ไหมครับ สามก็คือ x นั่นเองนะครับ สามยกกำลังศูนย์ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการปริ้นค่ามาดูว่า สาม x กำลังศูนย์นะมันมีค่าเท่ากับหนึ่งจริงไหมนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบนะครับ คำตอบเท่ากับนะครับ ค่า ค่าพอนั่นเองนะครับ นี่เป็นตัวใหญ่นะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการปริ้นนะครับ เห็นไหมครับคำตอบที่ได้ก็คือเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าผมเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ใหม่เป็น สามร้อยล่ะ สามร้อยยกกำลังศูนย์ คำตอบก็ยังเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเป็น ทศนิยมนะครับ ศูนย์จุด สองห้า อย่างนี้นะครับ คำตอบที่ได้ก็เป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เกิดมันเป็นลบอ่ะนะครับ ลบยี่สิบห้า ยกกำลังศูนย์นะครับคำตอบก็ยังเป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับ มันเป็นศูนย์ อันนี้ก็ห้ามนะครับ ศูนย์ยกกำลังศูนย์นะครับ มัน คำตอบคือมันเท่ากับหนึ่ง แต่ว่าในทางทฤษฎีก็คือห้ามนะครับ ห้ามเอาศูนย์มายกนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าในตัวคอมพิวเตอร์มันคำนวณให้นะครับ ไม่ต้องตกใจบางคนว่าเฮ้ยไหนบอกว่าทฤษฎีว่าถ้าศูนย์ยกกำลังศูนย์เรามันทำไม่ได้นะครับ แต่ในคอมพิวเตอร์มันทำได้นะครับ คอมพิวเตอร์มันจะสามารถคำนวณให้เราเลยครับ โอเคนะครับ นี่คือตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่สองผมจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ผม define ฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่าฟังก์ชัน power หนึ่งแล้วกันนะครับ ใน power หนึ่งนะครับ ผมมีค่าพารามิเตอร์อยู่สามตัวใช่ไหมครับ มี x นะครับ มี y นะครับ แล้วก็มี n นะครับ พูดง่ายๆก็คือผมจะเอา y นะครับ ยกกำลังก่อน นะครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็มาคูณกับ x นะครับ เก็บค่าไว้ใน s ก่อนนะครับ บอกว่าค่า x นะครับ คูณกับ x คูณกับเท่าไหร่ครับ คูณกับ y ใช่ไหมครับ ซึ่ง y เรา ถูกยกกำลังอยู่ใช่ไหมครับ y เราถูกยกกำลัง n อยู่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ return return ค่า s นะครับ ที่โดนยกกำลังศูนย์นะครับ โอเคนะครับ พูดง่ายก็คือพารามิเตอร์ผมมีอยู่สามตัวนะครับ ตัว x นะครับ ในตัวอย่างเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างสไลด์คือค่านี้ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ x ตัวสองนี่คือ x ส่วนตัวสามคือ y ใช่ไหมครับ แล้วตัวยกกำลังสามข้างบนนี้ก็คือ n นะครับ เสร็จแล้ว เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า s นะครับ แล้วเอา s นี้มายกกำลังศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับ หลักการเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการ ใส่ค่าพารามิเตอร์เข้าไปนะครับ ในที่นี้ผม ใส่ตัวแปรพอนะครับ เก็บไว้ในตัวแปรพอนะครับ แล้วก็เลือกใช้ฟังก์ชัน power หนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะรับค่าพารามิเตอร์อยู่สามตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสามใช่ไหมครับ เป็นสามแล้วก็เป็นนี่พูดผิดตัวแรกเป็นสองแล้วก็เป็นสามนะครับ ซึ่งสามถูกยกกำลัง สาม เดี๋ยวดูก่อน ถูกไหม ตัวแรกเป็นสองโอเค ถูกแล้วครับ แล้วก็เป็นสาม แล้วก็สามหนึ่งโยนลบกำลังสามอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้คือค่าพารามิเตอร์ตัวแรกที่ผมใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการพิมพ์นะครับ พิมพ์ดูค่าว่า คำตอบของสมการผมนะครับ ถูกต้องไหมโอเคนะครับ ผมใส่ค่าพารามิเตอร์ตัวแรกเป็นสองใช่ไหมครับ นี่คือสองนะนะครับ คูณกับ y อยู่นะ y คือสามใช่ไหมครับ แล้ว y นี่โดนยกกำลังสามอยู่นะครับ ก็คืออันนี้คือในวงเล็บใช่ไหมครับ เสร็จแล้วได้ค่าเท่าไหร่มาเก็บไว้ใน s แล้วก็ s มาถูกยกกำลังศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะรันนะครับ ผลที่ได้ อ๋อ อันนี้ต้องใส่สมการเข้าไปก่อน ผมลืมนะครับว่าอันนี้มันโดนยกกำลัง โอเคนะครับ รันใหม่นะครับ คำตอบที่ได้เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ ให้ยกกำลังสามสิบก็ได้นะครับนะได้ได้เท่ากับหนึ่งเหมือนเดิมนะ ตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะพูดถึงก็คือนะครับ ผมจะทำการเอา n ยกกำลังสองใช่ไหมครับ ตัวแรกก็คือเอาสองยกกำลังลบสองนะครับ มันจะได้ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ ตัวนี้ผมทำไว้แล้วในสมการที่หนึ่งนะครับ ผมเอาตัวเดิมก๊อปตัวเดิมมาก็ได้นะครับ จะได้ง่ายนะครับ เสร็จแล้วผมบอกว่าไอ้ define function ผมนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันตัวที่ที่สองแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการเลือกใช้ฟังก์ชันตัวที่สองนะครับ เสร็จแล้วผมป้อนเท่าไหร่ครับ ลบใช่ไหมครับ ลบสองยกกำลังศูนย์ใช่ไหมนะครับ อ่า นะครับ มันจะได้หนึ่ง แต่ในตัวอย่างเรานะครับ เราบอกว่า สองยกกำลังลบสองใช่ไหมครับ โอเคนะครับ สองยกกำลังลบสองเราก็ใส่ค่านี้เป็นลบสองเข้าไป n เป็นลบสองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสองไปนะครับ แล้วก็ลองรันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อันนี้ก็คือไม่ว่าตัวกำลังมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็นศูนย์นะครับ มันก็สามารถคำนวณได้นะครับ แต่ว่าที่มาที่ไปของสมการเรานะครับ เราต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากการเอากำลังลบสองนี้ให้เป็นสองก่อนครับ มันถึงจะได้คำตอบ แต่ว่าเวลาเราคำนวณนะครับ มันก็จะเจนค่าคำตอบออกมาให้เราเลยครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือเป็นกำลังสองธรรมดานะครับกำลังสองก็คือเอาสองกำลังสองแหละครับคำตอบที่ได้มันในตามทฤษฎีเรามันจะทำให้กำลังสองที่เป็นบวกเนี่ยให้กลายเป็นลบก่อนนะครับ เสร็จแล้วมันถึงจะได้สี่ออกมานะครับ ทีนี้เวลาที่ผมทำนะครับ ผมก็จะปิดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะก๊อปตัวเดิมนี่แหละนะครับ เป็น power ที่สามนะครับในตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว ยกกำลังที่เป็นบวกใช่ไหมครับ ตอนแรกมันเป็นลบอยู่เราก็เป็นบวกไปนะครับ สองกำลังสองนะครับ ใส่ค่าเข้าไปนะครับ คำตอบที่ได้ อันนี้ต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นสามก่อน โอเคนะครับ สองยกกำลังสองนะครับ ตามทฤษฎีแล้วมันต้องเปลี่ยนให้สองอยู่ในรูปของหนึ่งส่วนสองกำลังลบสองใช่ไหมครับ เปลี่ยนจากบวกเป็นลบก่อน แต่ว่าเวลาเรามาเขียนโค้ดนี่นะครับ มันเจนคำตอบให้เราเลยนะครับ ซึ่งสองกำลังสองมันเท่ากับสี่นะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือนะครับ เป็นการเอาสองกำลังสี่คูณด้วยสองกำลังสองตามทฤษฎีก็คือฐานเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็คือสองฐานเป็นสองก็จะเอาเลขกำลังนะครับ มาบวกกันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ทำการยกกำลังขึ้นนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ ส่วนในการเขียนโค้ดนะครับ วิธีนี้ก็คือนะครับ ปิดตัวเดิมไว้ก่อนนะครับ ผมจะ define ฟังก์ชันตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ผมก็ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า power สี่นะครับ power สี่นะครับ ผมจะรับค่า parameter อยู่สามตัว ตัวแรกเป็น x ใช่ไหมครับ ตัวที่สองเป็น m แล้วก็เป็น n นะครับ เสร็จแล้วผมจะสร้างสมการขึ้นมานะครับ สมการแรกผมก็จะผมก็จะทำการ return นะครับ return return ตัวแรกนะครับ ผมจะใช้การยกกำลังนะครับ พอ x นะครับ ยกกำลัง n m ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วได้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะทำการคูณนะครับ กับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือ x ยกกำลัง n นะครับ นี่โอเคนะครับ ฐานเหมือนกันนะ ฐานเราคือ x ใช่ไหมครับ ส่วนกำลังไม่เหมือนกัน ก็คือกำลัง m กับ n นะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการ เก็บไว้ในตัวแปรพอนะครับ แล้วก็เลือกใช้ power สี่นะครับ แล้วก็ใส่ค่าพารามิเตอร์เข้าไปนะครับ ค่าพารามิเตอร์ผมนะครับ ในตัวอย่างของผมจะเป็นสองนะครับ แล้วก็ m เป็นสี่ n เป็นสองนะครับ ก็จะเป็นสองใช่ไหมครับ แล้วก็สี่แล้วก็สอง โอเคนะครับ สอง สี่ สอง โอเคครับ สอง สี่ สอง เสร็จแล้ว ผมก็จะปริ้นนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบเท่ากับ ค่าตัวนี้มันต้องเป็นเท่ากับ โอเค ทีนี้ผมจะรันนะครับ เห็นไหมครับคำตอบที่ได้คือหกสิบสี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันในตัวอย่างเราก็เป็นหกสิบสี่ใช่ไหมครับ สังเกตว่า ในตัวโค้ดเราเนี่ยนะครับ เมื่อเราใส่ค่า พารามิเตอร์เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะทำการคำนวณแล้วก็ return คำตอบออกมาให้เราเลยนะครับ คือหกสิบสี่ ส่วนในการคำนวณด้วยมือนะครับ มันก็มีขั้นตอนการทำอยู่ว่าขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามจะได้คำตอบนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือผมก็จะเปลี่ยนนะครับ จากก่อนหน้านั้นผมใช้กำลังสองใช่ไหมครับ สองกำลังสี่กับสองกำลังสอง อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นห้ากำลังห้ากับ ห้ากำลังสามนะครับ ผมก็เปลี่ยนในตัวแปรเลยนะครับ ในตัวอย่างที่ผมเขียนนี่แหละ ฐานก็จะเป็นห้านะครับ ห้ากำลังสามใช่ไหมครับ กับห้ากำลัง เอ้ย ไม่ใช่ ห้ากำลังห้า พูดผิด กับห้ากำลังสามนะครับ เปลี่ยนในค่าพารามิเตอร์นี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ ต่อไปจะทำการรันนะครับ เพื่อดูคำตอบว่า คำตอบที่ได้คือ หกแสนเก้าหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอเคนะครับ ตามตัวอย่างเป๊ะนะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือผมจะอยู่ในรูปของการหารก็คือเอาห้ากำลังห้าหารด้วยห้ากำลังสามนะครับ ถ้าฐานมันเท่ากันนะครับ มันก็จะเอาเลขยกกำลังมาลบกันใช่ไหมครับ ได้เท่าไหร่ ก็ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าในการเขียนโค้ดนะครับ การคำนวณก็จะเจนคำตอบออกมาเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมปิดตัวนี้ไว้ก่อน define function ขึ้นมานะครับ ให้เป็นฟังก์ชัน power ตัวที่ห้านะครับ ใน power ตัวที่ห้า ผมรับค่าพารามิเตอร์มาสามตัวนะครับ ก็คือ x นะครับ แล้วก็ m นะครับ แล้วก็ n นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการ return นะครับ ในตัว return เองผมก็ใส่ฟังก์ชันการคำนวณนะครับ ใส่ การคำนวณไว้รอเลยนะครับ ก็จะเท่ากับ ตัวแรกนะครับเป็นการยกกำลังของ x กับ m ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วได้เท่าไหร่นะครับ ก็เอามาหารกันนะครับ กับตัวที่สองนะครับ ซึ่งตัวที่สองก็เกิดจากการเอา x กำลัง n นะครับ นี่คือวิธีการนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเลือกใช้ฟังก์ชันนะครับ power ห้านี่แหละนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยผมจะเก็บไว้ที่ power ห้านะนะครับ เสร็จแล้วอันนี้ก็มีค่าพารามิเตอร์นะครับที่ใส่เข้าไปนะครับ ค่าพารามิเตอร์ที่ใส่เข้าไปคือเท่าไหร่ครับ ก็จะมีห้ากำลังห้ากับห้ากำลังสามใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นห้านะครับกำลังห้ากับห้ากำลังสามใช่ไหมครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วได้เท่าไหร่ผมก็จะทำการปริ้นค่าออกมาดูนะครับว่าปริ้นเจ้าตัวค่าคำตอบนะครับคำตอบเท่ากับคำตอบของโอเคนะครับ ผมรันเลยแล้วกันนะครับคำตอบที่ได้คือยี่สิบห้าใช่ไหมครับนี่ยี่สิบห้าตรงตามที่เราคำนวณไว้ไหมนะครับยี่สิบห้านะครับโอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นการเอาห้านะครับในวงเล็บก่อนนะครับห้ายกกำลังสามนะครับได้เท่าไหร่ค่อยมายกกำลังสองนะครับตามทฤษฎีก็คือมันก็จะเอาสามนะครับคูณสองไปเลยนะครับก็ได้กำลังหกใช่ไหมครับแล้วก็เอามายกเอาห้ายกกำลังหกอีกทีนึงนะครับอันนี้คืออ่าในทฤษฎีนะครับที่เราเรียนมาแต่ว่าในการเขียนโค้ดนะครับผมก็จะปิดตัวนี้ก่อนนะครับผมก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาก็ define นะครับฟังก์ชันขึ้นมาเป็น power ตัวที่หกแล้วกันนะครับในตัวที่หกเองนะครับผมรับพารามิเตอร์เข้ามาอยู่สามตัวนะครับมี x นะครับมี m แล้วก็มี n ใช่ไหมครับอันแรกเราจะทำการเอาเก็บไว้ในตัวแปร s ก่อนครับก็คือเอาห้าใช่ไหมครับห้าเราก็คือ x นะครับยกกำลัง m ก่อนได้เท่าไหร่ค่อยไปยกกำลัง n อีกทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วผมก็จะทำการ return นะครับ return เจ้าตัว ตัว s นะครับ ที่ถูกยกกำลัง ถูกยกกำลัง n อีกทีหนึ่งนะครับ พอนึกภาพออกนะครับ ตอนแรกเรารับค่าพารามิเตอร์ x เข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็ x นี่มันคือห้านะ ถูกยกกำลัง m เสร็จแล้วได้เท่าไหร่ก็มายกกำลัง n อีกทีหนึ่งนะครับ ตามตัวอย่างนี้ได้ไหมครับ ห้า สาม สอง นะครับ ยกกำลัง ห้า ยกกำลังสาม ได้เท่าไหร่ก็ยกกำลังสองนะครับ ต่อไปผมก็จะทำการสร้างตัวแปรรับค่าไว้นะครับ แล้วก็เลือกใช้เจ้าตัว power power หก นะครับ ผมใส่ค่า ห้า เข้าไป ยกกำลังตัวแรกเป็นสามนะครับ แล้วก็ใส่สองเข้าไปนะครับ นี้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการปริ้นครับ เพื่อดูคำตอบ ปริ้นคำตอบ คำตอบที่ได้ใช่ไหมครับ คำตอบที่ได้ของ โอเคนะครับ power ตัวนี้ต้องมี w ด้วยครับ รันเลยนะครับ คำตอบที่ได้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ตรงกันไหมนะครับ นี่ตรงกันนะครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเอาคูณกันก่อน คูณกันได้เท่าไหร่แล้วก็มายกกำลังนะครับ ในทฤษฎีมันจะทำการแจกแจงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะทำการเอาสี่ยกกำลังสองใช่ไหมครับ สองยกกำลังสองได้เท่าไหร่ก็มาคูณกันอีกรอบหนึ่ง มาดูว่าในเวลาเราคำนวณนะครับ เราเขียนเป็นสมการนะครับ มันจะได้ค่าเท่าไหร่ครับ โอเคนะครับ ผมปิดตัวนี้ไว้นะครับ แล้วผมหยิบไฟล์ฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ครับ ฟังก์ชันของผมเป็นฟังก์ชัน power นะครับ เจ็ด นะครับ ในตัว เจ็ด ผมรับค่าพารามิเตอร์มาสามตัวเหมือนเดิมนะครับ มี x มี y แล้วก็มี n นะครับ เราจะเอาค่าที่ได้เก็บไว้ใน s นะครับ ผมจะเอา x นะครับ คูณกับ y ก่อน ใช่ไหมครับ ได้เท่าไหร่ผมถึงจะมายกกำลังนะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการ return นะครับ return นะครับ ค่า s นะครับ ยกกำลัง n โอเคนะครับ นี่คือวิธีการนะครับ เอา x กับ y คูณกันก่อน คูณได้เท่าไหร่ก็มายกกำลังนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการสร้าง ค่าขึ้นมาโดยเก็บไว้ในตัวแปรพอนะครับ ก็คือเลือกใช้ฟังก์ชัน power เจ็ด นะครับ เราใส่ค่าพารามิเตอร์ให้นะครับ พารามิเตอร์ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับ สี่กับสอง แล้วก็สอง ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสี่นะครับ ตัวแรกเป็นสี่นะครับ เป็นสอง แล้วก็เป็นสอง โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพิมพ์คำตอบออกมาดูนะครับ ว่าคำตอบที่เราคำนวณได้นะครับ คำตอบ ถูกต้องไหมนะครับ โอเคนะครับ ผมรันอะไรแล้วกันนะครับ ลืมใส่ คำตอบที่ได้คือหกสิบสี่ใช่ไหมครับโอเคไหมเรามาดูทฤษฎีเรา ทฤษฎีเราก็หกสิบสี่นะครับ แต่ว่าเวลาเราคำนวณด้วยมืออย่างที่ว่านะครับคำนวณด้วยมือมันก็จะอาศัยความเข้าใจของเราว่าต้องทำอย่างนี้นะ ต้องแจกแจงก่อน กระจายในวงเล็บก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ค่อยมาคูณกัน แต่ในสมการเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วมันก็จะคำนวณให้เราเลย แล้วก็รีเทิร์นคำตอบมาให้เราเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเราต้องเข้าใจ เข้าใจสมการก่อน ต้องคำนวณด้วยมือเป็นก่อน เมื่อคำนวณด้วยมือเป็นแล้วก็มาเขียนฟังก์ชันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ค่อยหาค่ามันนะครับ ตัวนี้เป็นการหารนะครับ หารกันก่อน หารกันเอาสี่หารแปดได้เท่าไหร่ก็ยกกำลังสามโอเคนะครับ ตัวนี้ผมปิดไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะ define ฟังก์ชันขึ้นมาใหม่ define ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันตัวที่แปดนะครับ ในแปดผมรับพารามิเตอร์มาสามตัวเหมือนเดิมนะครับ x y n นะครับ อันนี้เสร็จแล้วผมก็จะเก็บค่าการคำนวณไว้ใน s ผมจะเอา x นะครับ หารด้วย y ก่อน ได้เท่าไหร่ก็ค่อยมายกกำลังมันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ return ค่าออกมานะครับ โดยการยกกำลังนะครับ ยกกำลัง s ด้วย n นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการสร้างค่าขึ้นมา เก็บตัวแปรนะครับ เลือกใช้ power แปด นะครับ เราก็ใส่ค่าพารามิเตอร์ให้มันนะครับ พารามิเตอร์ที่เราจะใช้เป็นอะไรครับ ก็มีสี่ใช่ไหมครับ ก็จะมีสี่ สี่หารด้วยแปด ได้เท่าไหร่ก็ยกกำลังสามโอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการพิมพ์นะครับ เพื่อดูค่าการคำนวณว่า คำตอบนะครับที่ได้ เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็ทำการรันนะครับ คำตอบที่ได้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ ถูกต้องไหมนะครับ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับ โอเคนะครับ คือเราต้องเข้าใจสมบัติของสมการก่อน เราถึงจะคำนวณด้วยมือได้นะครับ เมื่อเราคำนวณด้วยมือได้เข้าใจแล้ว เราถึงจะนำไปเขียนเป็นโค้ดได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือ การที่จะเขียนโค้ดเนี่ยนะครับ ให้ให้มีหน้าตาแบบนี้นะครับ เขียนฟังก์ชัน มันเหมือนจะไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจรูปแบบของ ของทฤษฎีก่อนนะครับ ถึงมาเขียนได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคำตอบที่มันเจนลงมา มันก็จะเป็นคำตอบเลยนะครับ สามารถนำไปต่อยอดไปทำไปทำอย่างอื่นได้ ไปคำนวณอย่างอื่นได้นะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้จบไปแล้วนะครับ อี พี หน้า อี พี ที่สามนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องเซตกันนะครับ ว่าเจ้าตัวเซตมันเป็นหน้าตาแบบไหน แล้วก็มีมีทฤษฎีแบบไหนนะครับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ